สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรง ชาวราศีสิงห์ธาตุไฟ เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ วันที่หนึ่งถึง สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรงค่ะ อาทิตย์ชาวสิงห์นะคะ ไปอยู่ในเรือนสุภะนะ ความสำเร็จเป้าหมาย อาทิตย์ยศศักดิ์อัครฐานสิงห์นะคะ ถ้าอาทิตย์ทับลัคนาผู้ใดนั้นก็คือนะ มีความเป็นผู้นำนะคะ อันนี้โอกาสไปสู่เป้าหมายนะคะ พบกับดาวพฤหัสปุตตะการลงทุน การเปลี่ยนแปลงยกย้าย ก็ได้พบกับความรุ่งเรืองมา ก็ไปไกลถึงต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูวันที่ สิบสาม เมษายน อาทิตย์มหาอุด อาทิตย์เป็นมิตรกับครู ได้รับตำแหน่งหน้าที่ รุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ มีความมั่นคงกว่าที่ผ่านไปนะคะ วันที่ สอง เมษายน ศุกร์มหาอุดนั้นการงาน มีการเปลี่ยนแปลงในการงานนะ ในเจ็ดปีต่อมานี้ผ่านไปแล้วหนึ่งปีค่ะ ก็ความรุ่งเรืองก้าวหน้าเกี่ยวข้องกับงานทางไกลงานการค้า ก็ให้ได้ลาภและรายได้ผลตอบแทน จากหุ้นส่วนจากอีกฝ่ายนะคะ มีปัญหาอะไรก็ได้ร่วมจากอีกฝ่ายนะคะ ไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ การลงทุนนี้ด้วยประสบการณ์ความรู้นะคะ มีโอกาสได้รุ่งเรืองก้าวหน้ากับตำแหน่งหน้าที่ที่คิดลงมือทำสิ่งใหม่ๆค่ะ มาดูเพื่อนๆชาวสิงห์ค่ะ เป็นการเริ่มต้นนะคะ การเริ่มต้นมีย่างก้าวแรก โอกาสความโชคดีนี้จะมาเยือนนะ มีงานมาหลายงานเลยค่ะ คนที่มีเสน่ห์นะคะ มีเพศตรงข้ามมาร่วมการงานติดต่อร่วมกัน เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามนี้ สิ่งที่ปรารถนานะคะ ก็ด้วยประสบการณ์ร่วมกันได้พบกับอีกฝ่าย หรือไปไกลก็เป็นชาวต่างชาตินะคะ ที่ผ่านมานะคะ การได้รับผิดชอบชีวิต การเริ่มต้นใหม่นะ โอกาสก็มีมาให้อีกครั้งค่ะ ญาติมิตรพี่น้องผู้ใต้บังคับบัญชา ก็ถ้าปรารถนาว่า จะได้รับการสนับสนุน ช่วยเหลือก็ มีโอกาสได้สลับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเราเองเป็นผู้ปรับทัศนคติเข้าหานะคะ แตกต่างกันทางด้านทัศนคตินะใครปรับตัวได้คนนั้นก็รอดก้าวไปสู่ความสมหวังกับย่างก้าวใหม่ในตัวแทนของสุภะความสำเร็จนะคะ อาทิตย์ยศศักดิ์ อาทิตย์มหาอุดนะการยกท้ายกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะฤดูการเปลี่ยนแปลงไปนะคะปรับตัวเข้าหา เปลี่ยนแปลงนะมีเกณฑ์ได้ลงทุน สิ่งใหม่ๆค่ะเดินทางไกลหมุนเอาการเงินรายได้ การค้า เงินตราต่างประเทศเข้ามาค่ะได้รับผิดชอบสนุกสนานนะ อนาคตไม่ไกลไม่ไกล ก็จะได้ สมหวังดังตั้งใจอรวยเป็นมหาเศรษฐีเลยนะคะการเงินค่ะลาภผลการเงินพบกับดาวศุกร์วันที่สองเมษายนกับการเดินทางไกลค่ะ นะได้ ทำการค้าร่วมกันค่ะ ถามว่าปัญหามีไหมก็ ชนะคนอื่นหมื่นแสนชนะใจตนจริงแท้แน่นอนกว่านะคะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะปัญหาแก้ไขได้ก็ด้วยการวางแผนค่ะ สร้างบุญบารมีแล้วได้รับผิดชอบแล้วงานก็ลงตัวนะคะที่ทำมายาวนานสำเร็จนะคะ ลาภผลการเงินค่ะ สำเร็จกับการงานนะดาวพุธกับดาวอังคารความมั่นคงกับธุรกิจ การงานรุ่งเรืองค่ะ ได้รับผิดชอบ การงานนะคะ มีเข้ามาให้เลือกสองงานสิ่งที่คิดไว้ในใจถ้าปรารถนาจะมีคู่นะเป็นคนสวยคนหล่อคนงามนี้โอกาสมีเข้ามาให้เลือกมีเสน่ห์มีความรักก็ไม่แห้งแล้งนะคะอ่า ก็มุ่งมั่น